พลอยดูดิมันมันเอ่มพอมามันไปยังไงอ่ะ พอขึ้นซัดอ่ะขึ้นซัดมันลงเองเหรอมามันลงกับทะเลยังไงอ่ะ
อืม เนี่ยเดี๋ยวมันก็ลง เอามันลงเดี๋ยวอย่าไปแกล้ง
มามันจะมาทำไมตัวที่เราเจอเมื่อกี้มันยังไม่ มันตายแล้วเหรอ อ๋อ ตัวที่ไหน มีหนวดแปลว่า มันยังไม่ตายเหรอไม่ไหนแม่
ที่ไม่เจอกุ้งล็อบสเตอร์ทีนะตอนนี้เจอแค่หอย
ใครเป็นหากุ้งล็อบสเตอร์ได้
ไม่เคยเจอกุ้งล็อบสเตอร์เจอแค่แบบกุ้งแมง
ไม่ไม่เจอเลยนะ
อย่าไปลึกไปลึกได้แล้วแค่นี้แหละอย่าไปตามพี่พี่ว่ายน้ำเป็นแล้ว
น้าใหญ่แม่กระบวนมามาน้องน้าใหญ่น้าใหญ่มันมาตรงนี้ก่อนนะ
มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้
ไปเล่นต่อไปเล่นต่อดีกว่าไปไปกันโอ้ยสนุกเลย.